กระเทย
มึงอะอีกระเทย
มึงอะอีกระเทย
กูนี่แหละกระเทย
กูอะตุ๊ดแท้มึงอะตุ๊ดเทียม
กูก็ตุ๊ดแท้
มึงมีใบไหมมึงเป็นตุ๊ดมึงมีใบไหม
ใบอะไรใบเฟิร์นเหรอ
ใบไม้ที่บิดปลิวอีสัตว์
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
โอ้ my god เห็นไหมบอกแล้ว บอกแล้วมันต้องมีอะไรที่เราแบบเหนือการคาดหมาย
มึงอะโง่ตั้งแต่เด็กจนโต ไม่มีวัวผสมเลยมึงอะมีแต่ควายล้วนๆ